ไปตั้งแต่แรกเลย
มันมีการยั่วยุ
เอาเหตุการณ์เอาเรา
คือเนี่ยมันอารมณ์เนี่ยผมอะถามว่าพี่ผมนั่งอยู่ผมนั่งนับ1 ถึง 10จน1 ถึง 1,000นะ
จัดการหน่อยดิ
ผมบอกได้แค่นี้ผมยังผ่านตรงนั้นมาได้นะ
อืม อืมแล้วทำไมเหตุวันนี้ถึงจะมายิงเขาเพราะอะไร
ก็ ผมถามนิดนึงอ่ะผมก็จะนั่งกินยาอยู่ดีแต่ก็มีโทรศัพท์เข้าไปนะมีดูในโทรศัพท์ผมได้เด่นจิรวุฒิเขาโทรเข้าไปหาผม
นั่นก็คือหัวหน้าช่างที่อยู่ตรงในซอก
พี่ เขาไปตามหาออสตินผมบอกอ้าว
อืม
ทำไมเหรอ เนี่ยผมเอาวางไว้ตรงประตูตรงเนี้ย ผมก็บอกเฮ้ยใช่เหรอเจ้าออสตินผมเห็นเขาอยู่ในห้องแผ่นเสียงนะ ผมเพิ่งเอามาวางอยู่ 3-4 วันนี่แหละ แต่ว่าเมื่อวันเสาร์เขาเอาช่างแอร์มาอะไรอะมาล้างแอร์มาอะไรแต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าเอาแล้วคุณเอาช่างแอร์มาแต่ผมบอกว่าผมไม่ได้ยุ่ง เสร็จแล้วผมก็โอเคเขากลับมาผมก็ไปดูว่าออสตินมันมีไหม
ออฟตีนี่คืออะไร
ออสตินคือขดลวดเขาเรียกหม้อแปลงแกนอากาศอย่างนี้ดีกว่าเป็นหม้อแปลงที่ใช้กับไฟยอดเสา
อืม อืม
ผมไม่เจอแล้วผมก็จะมาตามเขาให้ไปดู
อืม
แต่การตามให้เขาไปดูเนี่ยเขามันไอ้คำพูดย้อนกลับมาที่บอกแล้วจะให้เขาคิดว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดว่าออสตินมันคืออะไรแล้วผมจะรู้ไหมผมถามที่ตรงนี้
แล้วเขาด่าเลยว่าไงครับ
คือเขาไม่ได้ด่าแต่ว่าในความรู้สึกอ่ะแล้วพี่ชายผมคิด ผมเรียกไอ้ตัวนั้นว่าอะไรอ่ะแล้วตกลงคุณไปแบกอะไรมาผมจะรู้ไหม ผมถาม
อืมแล้วเมื่อก่อนคือเขากดดันที่ตรงไหน ไปยิงเขา
โอ้ ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่า อยู่ดีๆผมนั่งคุยกันเฮฮาอยู่ดีๆเฮ้ยทำไม อยู่ดีๆหน้าขมึงฮะทำไมแต่ไม่ได้ใช่ไหม อะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้ใช่ไหม
คือคนที่ตายอยู่ในซอกใช่ไหม
ไม่คนที่ตายอยู่ข้างนอก
อ่าอ่าอ่า
อย่าไปยุ่ง ถ้ายุ่งกล้ารับผิดชอบไหม
คนไหนที่มีเรื่อง
คนที่ตายอยู่ข้างนอก
คนที่ตายอยู่หน้าข้างหน้าถูกไหมหัวหน้าช่างใช่ไหมส่วนคนเล็กที่ตายอยู่ในซอก
ใช่ นั่นคือคนที่เสียม
ก็คือตกลงทั้งสองคนเลยที่เราแค้น
ผมใช้คำว่าเสียม คือ สรุปว่าคนนี้เขาก็รู้ว่าผมไม่ปล่อยแน่
อืมแล้ว
เมื่อละจากตรงนี้เขาวิ่งเข้าห้องนะผมก็ตามเข้าไปผมตามเข้าไปนั่นแหละที่เขาหลบอยู่ข้างประตูแล้วเขาก็ใส่โถมลงมาผมก็ต้องนั่นไป
อ่า
กระดันกันไปข้างในอะ
แล้ว
ช่วงนั้นว่า
ผออะผอไปเกี่ยวข้องอะไร
ผอ. นี่คือผมเดินออกมาข้างนอกผมไม่รู้ว่าผอ.อยู่ตรงไหนหรอกแต่เดินไปตรงมุมนั้นอ่ะเขารู้อยู่ว่าถ้าผมเห็นเขาผมธรรมชาติคนนะอันนี้ เขาว่าผมไม่ปล่อยอยู่แล้วเขาก็ถมใส่ผมมาถมใส่ผมมันเกิดการแย่งแล้วตอนนั้นปืนลั่น คือพูดง่ายว่ามันไม่โดนคนเท่านั้นเองไอตอนที่ลั่นมันทั้งดินทั้งผ่านโน่นผ่านนี่ไป แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะว่ามีการหักข้อมือกันอยู่
อืม ก็เลยมีด
แล้วช่วงนั้นผมก็มือยันคางไว้
อืม
คราวนี้ผมรู้ในกระเป๋ามันจะมีมีด เป็นมีดหมอนะพูดง่ายผมไม่ได้คิดไว้พวกนี้นะคือเป็นมีดที่ไว้คือ
อืมอืม เออเป็นมีดหมอ
ยังไงพก เป็นไสยศาสตร์ผมเป็นคนชอบของแบบนี้
ที่มี อ่า อ่า
ตรงนั้นต่างหากที่ถามว่าคือถ้าปืนหลุดไปหาเขาผมก็ตาย
อืม
ถ้าเขาแย่งปืนผมได้
ก็เลย
มันก็คือณตอนนั้น มืออีกมือมันจ้วงได้
อ๋อก็เลยเอามีดในตัวมาจ้วง
ครับ
อ่าฮะอ๋อและอีกคนหนึ่งที่ตกลงยิงไปสาม แล้วก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับผอเอามีดแทงไปหนึ่งถูกไหม
คนในนี่ก็กอดรัดฟัดเหวี่ยง
อืม
คนใน
อืม
คนสุดท้ายไม่ได้กอดรัดฟัดเหวี่ยงผมก็โอเคสำหรับคนสุดท้ายนะเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับผมผม
อืม
พูดง่ายๆว่า ถ้าเขารอดผมว่า
คนสุดท้ายที่ตายตรงไหน
ไม่ได้ตายไม่ได้ตายคน
ไม่ได้ที่ไม่ตายอยู่เขาอยู่ตรงไหนยิงเขาตรง
เขาอยู่ในห้องผลิต
อัลฟาเลตนั่นแหละ โอเค
แต่ในความรู้สึกว่าณตอนนั้นผมหน้ามืดแล้ว
อืม
ผม บอกไม่ถูกแล้วว่าณอารมณ์นั้น
ครับ
ผมพร้อมที่จะไปนะผมนึกบอกว่า
อืม
ผมทำภารกิจเสร็จนั่นคือผมโทรบอกครอบครัวผมจะไปแล้วนะ แต่ แฟนผมขอเมียผมขอ ไม่เป็นไรอย่างนั้นพ่อจะเผชิญกับความจริง
โอเคงั้นก็รับสภาพนะรับสารภาพนะว่ายิง
ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ถ้าผมมาขนาดนี้แล้วผมไม่มีปัญหา
อ่า สารภาพว่ายิงสี่คนใช่ไหม
4 คน
สี่คนใช่ไหมที่ยิงไปสี่คน
ก็คือคนผอเนี่ยผมไม่รู้นะว่าโดนปืนหรือเปล่าแต่ว่าปืนยิงแน่มีการลั่นมีการอะไรแน่เพราะมีการแย่งกันตอนนั้น
อืม โอเคนะงั้นก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
ครับผมได้ไม่มีปัญหาครับผมมาถึงอารมณ์นี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตผมก็บอกแล้วว่ามันจบแล้วฮะจบแล้วผมสอบบรรจุกปรุ่นสุดท้ายปี34ผมทุ่มเทกับระบบราชการผมไม่เคยเกี่ยงงอนเรื่องของว่า
โอเค
เอาความรู้ที่เคยทำงานกับบริษัท
อืม
มาทุ่มเทกับตรงนี้เต็มที่
ไม่เป็นไรแต่ทำอะไรต่อไปนี้คือว่าหลังจากนี้ต้องทำอะไรต้องใจเย็นๆไม่ใช่จะทำอะไร
แต่ผม บอกได้อย่างหนึ่งคือว่า
มันต้องนั่งคิดได้คิดหลังมีลูกไหม
มี
เออทำไมให้คิดถึงลูกถึงเมียถึงพ่อถึงแม่
ลูก คือรับราชการนี่ในความรู้สึกว่ามันผิดความรู้สึกว่า จะโตต้องเลียใช่ไหม ต้องชงเหล้าให้นายแดกใช่ไหมผมต้องหาลูก
มีพระ
ครับ
ทำแล้วปิดแล้ว
ของครับ